หลอด มันเป็นสิ่งที่ กลมๆกลมๆอย่างเนี้ย เนี่ย เนี่ยกลม เรียกว่าหลอด จะเป็นหลอดกาแฟหลอด ไฟฟ้า หลอดได้อะหลอดได้ก็เรียกหลอดนะ หลอด แล้วเป็นลักษณะนามด้วยของคำว่า ขอได้สองหลอดนี่ได้หลอดเดียวอย่างเงี้ยก็เรียกว่าเป็นหลอดหลอด อ่ะแล้วยาสีฟันน่ะ เขาก็เรียกหลอดนะนี่หลอดยาสีฟัน แต่อย่างเนี้ยตันๆนี่เขาไม่เรียกหลอดถ้ามันตันๆ คือหลอดมันจะต้องมีข้างในกลวง เอาอย่างนี้ก็กลวงนี่ เนี่ยอย่างนี้ก็กลวงแต่ก็ไม่ได้หลอดเขาเรียกสายยาง เขาก็ไม่เรียกสายยางหนึ่งหลอดเขาไม่ใช่ สายยางเขาก็เรียกเป็นเส้นอันนี้ก็กลวงข้างใน ก็ไม่ได้เรียกหลอด เรียกเป็นอันนี้ผลิตเป็นขลุ่ยก็เรียกเป็นขลุ่ย ลักษณะนามของขลุ่ยก็คือเราไม่ใช่ขลุ่ยหนึ่งหลอด ขลุ่ยหนึ่งเรา ส่วน ท่อน้ำท่อน้ำประปานี่ ก็ เป็นเส้นเรียกเป็นเส้นก็มีรูกลวงกลวงข้างในเหมือนกันมีรูแต่ก็ไม่ได้เรียกไม่ได้เรียกหลอด อีกอย่างที่เรียก คำว่าหลอดนี่ก็คือหอยหลอด หอยหลอด มีมากที่จังหวัดสมุทรสงคราม ที่ ดอนหอยหลอด เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดสมุทรสงคราม เพราะว่า คนจะไป หาซื้อหากินหอยหลอดกัน